ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับ กะมื้อนี้สิตามต่ออ่า ตามต่อเลยครับอ่าเป็ดสอบถามปูเนาะครับเนาะว่าเป็นจังไดอ่าภูมิเพิ่นไปที่แรกเพิ่นล่องใจซื่อบอกเพิ่นเป็นจังไดเนาะครับเนาะคล้ายๆกับเพิ่นไปอยู่วัดนั่นล่ะครับไปที่แรกปุ๊บกับเพิ่นก็ถือกล่องสิล่ะนะครับเนาะไปปัดคลิปที่สองที่สามมาเข้าตลอดครับพี่ครับสองตัวสองตัวมาตลอดเนาะครับเนาะอ่ามาอ่างวดที่สามงวดเมื่อกี้นี่ครับพี่ครับอ่ากลางเข้าสองตัวจากภูมินี่นะครับเด้อภูมิไปอยู่ใหม่บ่ทันได้เข้าเนาะครับเนาะอ่าแสดงว่าอ่าภูมินั้นเพิ่นล่องใจเพิ่นก่อนครับพี่ครับอ่า เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับไปต่อสายหาปู อ่าพระธุดงค์ สามป่าช้าครับพี่ครับฟังจากปากเพิ่นครับพี่ครับเอาต่อสายจะข้าวคนเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ
นะ
ขานมัสการปู
เออ
โอ้ เข้าตั้งแต่คลิปต่องวดเนาะปูเนาะ
เออ
โอ้ก็ดีใจอยู่ตั้งแต่คลิปต่องวดเฮาบ่ได้ตัดแต่สองตัวให้เพิ่นแต่ว่าเขามันเป็นสามตัวครับ
เออ
อืมอันเป็นจังไดปูพ่วมอยู่หันเพิ่น
ว่า
มาย้ำโค้งสุดท้ายคือพลาดปู
บ่มันแม่นหรอกมาอยู่ไหม
โอ้ครับคือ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 แม่น
อยู่
คล้ายๆกับไปอยู่มองอันไอ้ตรงอันไม่ไม่เห็นบ่ปู
คน แม่น เออ
อืม
อยู่ไหมเหรอบ่ฮู้จักจังหวะเพิ่นให้จังใดมาจังใดคนหลวงพ่อก็ยังบอกอยู่
ครับ
บอกยังว่าเฮาเอาภูมิไว้ก่อนพอภูมิก่อนน่ะมันยังอันศูนย์หกสอง สองหกสองศูนย์หก
ครับผมอืม ปูปูก็เน้นเน้นมาตลอดเนาะอันหกศูนย์สองนี่เนาะ
อัน นั่นละ
ครับ
มาตลอดมาได้หลวงพ่อก็บอกว่าอย่าถิ่มเลขตัวนั้นเพราะเลขตัวนั้นท้าอยู่แต่ว่าศูนย์น่ะมันมันมาเต็มที่แล้วที่จริงเพิ่นให้มาเนี่ยศูนย์สองสาม
ครับ ครับ โอ
เออ้
ครับผม อันอายุตรงไหนปูศูนย์สองสามนี่
เอออันบ่บ่บอกกับเจ้าได้อัดป่ะน่ะ
อัดอยู่ปูอืม
เออโอ้
ครับ
ขนาดบ่พอมันมันมาจากหม่องอื่น
โอ้ครับผมอืมเฮาเฮาเอาตามหมองของเฮาเนาะปูเนาะ
เออเพราะว่าที่จริงอ่ะเทวดาเพิ่นนั่นบอกแล้วว่าศูนย์สองสามเด้อหลวงพ่อเลยตัดสามออก
โอ้
ตัดสามออก มาเนี่ยผมอยู่เนี่ยมาอยู่ไหม
ครับ
มาอยู่ไหมฮอบ่ฮู้จักว่าผมไปผมมาเพิ่นให้แบบจังไดมาจังไดน่ะนะ
ครับผมอืม
เพราะว่าแถวนี่บ้านนี่เพิ่นถือเบิดทุกคน
โอ้ครับ
ถือเบิดอย่างเดียวพอหลวงพ่อปล่อยหกหนึ่งหนึ่งหกมาเนี่ยเพิ่นบ่ซื้อหกหนึ่งซื้อหกสองว่าซั่นว่า
โอ้ว่ามันเป็นตัวเก่าอ่ะ
เออวานตัวเก่าหกสองดีกว่าเพราะว่าผมอยู่นี่ขึ้นลงแต้มหนึ่งขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่ง
เออ โอ้ครับปู่ขอตรงๆเด้อปู่เด้อได้ยิน เอฟ ซี ว่าสิเป็นเทคอนกรีตให้อยู่เด้อปู่ ทางขึ้นวัดน่ะ
ว้ายเอามาโลดโลด
ครับ
เราลงจะได้แผงโซลาร์เซลล์แบบชาร์จไฟก็จะได้ไว้ไว้ดิ
โอ้แผงโซลาร์เซลล์บ่ปู่
เพราะแผงโซลาร์เซลล์แบบชาร์จโทรศัพท์ได้แบบนั้นได้น่ะนะ
ครับอันอยู่อยู่หันบ่มีไฟฟ้าบ่ปู่
บ่บ่มี
โอ้ปู่อยากได้แผงโซลาร์เซลล์ว่าติ
อยากได้ไว้ที่สุดเลย
ครับผมโอ้ เอฟ ซี ครับฟังเด้อครับเด้อปู่อยากได้แผงโซลาร์เซลล์บ่มีแผงโซลาร์ชาร์จโทรศัพท์นั่นล่ะก็บ่มีอันไฟฟ้า
อ่า
อ่ามันอยู่เทิงยอดยอดภูเนาะปู่เนาะ
อ่าอยู่ทั้งผู้
ครับผมอืม
มาได้งวดที่สองมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยเขาเจ้าก็ เรียน ผมอยู่เนี่ยเพิ่นว่าพอเนี่ยลองเบิ่งใจซื้อเพิ่นวางซื้อ
โอ้ว่าสิเอาตรงๆบ่ว่าติ
เออผมอยู่
โอ้คนนำหมดหลายแล้วปู่ <laughs> เออ เอองวดนี้เห็นว่าผมก็นำนำหลายเด้ ลืมวันศูนย์ก็บ่ลืมดอกศูนย์หกศูนย์สองอ่ะนะแต่ว่าเอาไว้หลายอยู่
เออ
อืมแต่ว่ามันเป็นออกสองตัวเนาะ
นั่นล่ะ
อืม
แม่น
บ่ได้เอาสองตัวไว้แล้วบัดนี้
เออทั้งหนองหานเขาก็ได้คนละบาทสองบาทอยู่โยมแม่ก็ได้อยู่
โอ้สาธุยินดีกับปู่นำครับเลขปู่ก็แตกคักโพดเนาะอืมแต่ว่าตั้งแต่คลิปแรกที่ออกมาเนาะอืม
แม่
ครับผมหกศูนย์สองนี่ผมลงให้ทุกคลิปเด้อปู่แต่ว่าบ่ได้ตัดสองตัวไว้ให้ตัดไว้แต่ศูนย์สองตัวปู่ย้ำมันล่ะ <laughs> กับสามห้ากับวันนั่นล่ะเจ็ดเจ็ดน่ะ
เมื่อวันจันทร์นี่สิมาบ่น่ะ
มืออื่นติครับเอ่อ
อ่า
เบิ่งผมเบิ่งตาก่อนครับปู่คันผมไปได้ผมก็สิเข้าไปอยู่มันสิไปพร้อมกันอยู่ตัวกับซุมมันก็ได้
อาสมนั่นก็ได้คนละน้อยสั่นว่า
โอ้ครับผมอืม
ได้ห้าพันอย่างนี้ล่ะ
โอ้ผมบ่ได้ฮอดค่าน้ำมันพุ่นแหล้วปู่ <laughs> แต่ว่าของอยู่ของปู่นี่เพิ่นเอาไว้นี่หลายอยู่สิได้เอาขึ้นไปถวายอยู่เทิงธูปเทียน เอฟ ซี เพิ่นฝากมาแต่หาดใหญ่แหน่ชลบุรีแหน่ครับผม
เออว่าว่าเพิ่นฟังนี่เด้อ
อืม ครับผมอืม
เมื่อเมื่อวันจันทร์กับวันอังคารนี่หลวงพ่อสิปล่อยสองตัวก่อน
ครับผมวันจันทร์มื้ออื่นเนี่ย
ตัวเออมื้อน่ะ
โอ้ครับผมเอาสองตัวก่อนเนาะปู่ต่องวดเนาะ
สามตัวเนี่ยเอาไว้ที่หลังพอปู่เนี่ย
ครับผม ครับ
พอหลวงพ่อนึกรู้จักว่าเพิ่นสิให้แบบจังไดสามตัวน่ะ
ครับผมอืม
เนี่ยบ้านนี้เพิ่นผิดแล้ว
โอ้ครับผมเพิ่งว่าไต้บ้านได้เบิดเด่นบ่ ที่
แม่น
ขึ้นไปหาปู่นี่ได้ทุกคน
แมน
โอ้ยินดียินดีครับปู่ครับอืม
อืม อยู่ไปยกผู้เดียว
ครับอืมปู่อยากได้แผงโซล่าบัดนี้ปู่
แม่นแม่นอยากได้อันอยากได้แผงอันแบบที่น้อยชาร์จไฟชาร์จโทรศัพท์ได้ชาร์จไฟได้นะนะ
ครับกับใส่ไฟในห้องกันบ่ปู่
เออชาร์จไฟนะชาร์จชาร์จโทรศัพท์นะนะ
ครับผมครับครับอืมครับผม อืม
มาดิเนี่ย
ครับเอากะสิได้อันเตรียมขึ้นไปให้ปู่นำเดี๋ยวผมรวบรวมมังกรว่า เอฟ ซี เพิ่นได้หลายปานใดก็สิได้ขึ้นไปถวายซื้อแผงโซล่าเนาะปู่เนาะ
อ่าแผงโซลาร์เทียบแบบชาร์จโทรศัพท์ได้เด้อ
ครับผมแบบใหญ่ๆจักหน่อยเนาะปู่เนาะอืม
อ่า
ครับปู่อันนึงว่าวันจันทร์นี่ปล่อยต่องวดเล่นบ่ครับ
แมนแมนวันจันทร์นี่ปล่อยให้ต้องวดเลย
ครับผมโอ้ เห็นว่าผมกัดเอ่อคิดเบิ่งอยู่ว่าอ้าวว่าซั่นดอกว่าสิแม่นปู่นี่เคยปล่อยต่องวดนี่ปู่ก็ต้องให้ต่องวดคือเก่าว่าซั่นดอก อืมอันนี้เน้นไปย้ำไปสองตัวก่อนเนาะปู่
อ่าย่ำสองตัวกัน
ครับเอาบัดนี้เอาดังดัง แห้งๆเลยบ่ปู่บัดนี้
เออก็จนนะจนน่าได้ไฟฟ้าจนน่าได้ทางคอนกรีตพุ่นละจนน่าได้
ครับผมเออครับอืม แต่ว่าส่วนหลายปูเน้นสองตัวหรือสามตัวปู
แต่ว่าเนี่ยสองตัว
เน้นสองตัวส่วนหลายเนาะปูเนาะ
อันถ้าซื้อถ้าถือสองตัวล่าง
ครับ
บนบ่
ครับ
ถ้าถือเลขบนบ่ถือเลขล่างจำไว้
โอ้ครับผมถ้าถ้าถ้าเขาล่างละบนสิบ่เขา อืมถ้าเขาบนละล่างสิบ่เขาเป็นขั้นบ่ปู
แมน แมนบางทีอาจจะต่ำทั้งล่างทั้งบน
อืม ครับผมขั้นต่ำนี่เป็นสามตัวเลยบ่ปู
แมน
โอ้ครับผม อืม เอา
เอา
ครับผมก็ขอบคุณขอบคุณผู้หลายนะครับเด้อเดี๋ยวมืออื่นนี่ผมเบิ่งตาผมก่อนที่ไปได้บ่ผมไปได้ผมก็สิไปโลดปู
อันเอาแผงโซลาร์เซลล์กันเด้อ
ครับผมครับผมครับอ่าสาธุสาธุครับปูครับผม อ้าวครับ เอฟ ซี ครับปูอ่า วัดพระธุดงค์สามป่าช้าเนาะครับเนาะอ่าเพิ่นสิปล่อยสองตัวก่อนครับมื้ออื่นนี่จังไดแอดก็สิต้องพยายามไปให้ได้เด้อครับ เอฟ ซี ครับ พยายามไปให้ได้เนาะครับเนาะเพราะว่าของเพิ่นเข้าสองตัวครับ เอฟ ซี ครับสามตัว อ่าเพิ่นพลาดไปเพิ่นว่าฝันแท้ๆว่าเพิ่นได้มาอันสองศูนย์สามเนาะครับเนาะแต่ว่าที่จริงแล้วเพิ่นอ่าเพิ่นก็ปล่อยมาตั้งงวดแรกพุ่นล่ะครับ เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าอยู่เด้ครับอ่าหกศูนย์สองนี่นะครับเนาะคันบ่มาหกมันก็สิมาสี่ว่าซั่นว่าหกศูนย์สองปัดเข่าของปูอีหลีครับหกศูนย์สองนะครับหกศูนย์สอง หกศูนย์สามนะครับ เอฟ ซี ครับ อ่าปูว่าสิปล่อยแบบนั้นปูแล้วว่าอ่า มันขัดของอีหยังอยู่บ่ครับ เอฟ ซี ครับตอนที่ปู่สิได้ย้ายวัดเนาะครับเนาะอืมบอกเลขถือกหลายจนอยู่บ่ได้ครับ เอฟ ซี ครับจนได้ย้ายวัดไปอยู่พุ่นไปเจอภูมิใหม่เพิ่นยังว่าพอในหูจักกับภูมิคักเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เลยว่า มาลองใจเบิ่งซื่อๆว่าสิเอ่ออ่าสิซื้อนำบ่ว่าซั่นว่าเฮาก็ซื้อแล้วเนาะครับเนาะเพราะว่ารอดทั้งประเทศ เอฟ ซี ก็ให้กดรอไว้นะครับเด้อมื้ออื่นสิได้สองตัวปู่สิปล่อยก่อนสองตัวครับ เอฟ ซี ครับ ของปู่นี่บ่หลายครับเลขปล่อยสองตัวก็เท่านั้นแล้วครับ เอฟ ซี ครับก็มาสามตัวโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางนะครับตามแนวทางโค้งสุดอ่าต่องวดของปู่มื้ออื่นครับ เอฟ ซี ครับอ่าเจอกันจะได้ไปอ่าไล่สดนะครับเนาะพยายามแอดสิพยายามขึ้นไปให้ได้ครับ เอฟ ซี ครับอ่าไปไล่สดไปอ่าสัมภาษณ์ไปเบิ่งสถานที่ต่างๆนะครับเนาะแอดเพราะว่าแอดบ่เคยบ่ทันได้ไปจักเที่ยครับ เอฟ ซี ครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้กดรอไว้นะครับเด้อของปู่อ่าสามป่าช้าเนาะครับเนาะพระธุดงค์สามป่าช้ากดรอไว้ครับ เอฟ ซี ครับมื้ออื่นเอาสองตัวเน้นๆไปก่อนครับ เอฟ ซี ครับอ่าขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ